สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมเน็ตออโต้นะครับ ที่ปรึกษาการขายร้าน บีเอคาร์เซอร์วิส พะเยานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการดูรถนะครับผมนะว่ารถเก๋งคันนี้นะครับ จะสภาพเดิมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าวิธีการดูรถนะครับ ว่ารถมีประวัติอะไรไหมนะมีทำสี มีชนหนักอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมครับก็เป็น Toyota Vios นะครับ เกียร์ออโต้นะเครื่อง 1.5 รุ่น J นะครับผมปี 2012 นะครับปี 55 นะครับผมคันนี้ สภาพสีนะครับนะฮะก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ นะฮะ โดยรวมนะฮะก็ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคันนี้จะเดิมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เริ่มจาก นะครับด้านข้างฝั่งนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเจ้าของเดิมนะฮะได้ใส่ล้อแม็กมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ล้อแม็กขอบ 16 นะครับผม นะสเปคยาง 185/55 R16 นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพยางนะเป็น ปี 2019 นะครับ นะสภาพยางปี 2019 นะฮะ วิธีการดูรถนะครับนะว่ารถมีประวัติไหมนะฮะมีการเก็บสีตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจาก ประตูนะฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ นะ นี่นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น เม็ดอาร์คนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ถ้ารถมีประวัติพลิกคว่ำมานะฮะตรงนี้ จะไม่มีรอยเม็ดอาร์คนะครับ นะ จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับดูรถนะครับ ต่อไปนะครับผมก็มาดูตรง ประตูนะครับผมว่าเคยเปลี่ยนไหมหรือว่าเคยทำสีมาไหมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ครับ สามารถ ใช้เล็บกดดูได้นะครับผมจะเป็นรอยเล็บมือนะฮะเพราะว่าตัวนี้ ไม่เคยเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น ซิลิโคนจากโรงงานนะครับมันจะนิ่มๆนะฮะ เดิมๆนะครับผม นะฮะ ประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็มีเก็บสีเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะฮะตามการใช้งานนะฮะเก็บริ้วรอยนะครับ นะไม่มีการชนหนักมานะครับ ฝั่งนี้ต่อไปมาดูฝั่ง ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ดึงดู นี่นะฮะ เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะดูตรงนี้นะฮะ เป็นหัวน็อตนะครับ หัวน็อต ประตูบานฝั่ง หลังคนขับนะครับผมนะไม่เคยเปลี่ยนมานะครับเพราะว่าหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะฮะ ประตูนะครับ นะฮะ ตรงประตูนะครับก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผม นะไม่มีทำสีนะครับ ไม่มีรอยทำสีนะครับ ซิลิโคนนะฮะซีลจากโรงงานนะครับ มาดูรอบคันกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงหลังนะครับผม นะฝากระโปรงหลังดูหัวน็อตนะครับ นี่นะ หัวน็อตก็มีรอยแกะอยู่นะครับผม ตัวนี้ เป็นรอยแกะนะครับผมเพื่อ เก็บรายละเอียดนะแต่ฝาโปรงหลังเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนมานะฮะ ฝาโปรงหลังเดิมนะฮะดูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นโลโก้โตโยต้านะครับ ที่ปั๊มมาจากโรงงานนะครับ นี่ฮะ ฝาโปรงท้าย อาจจะเคลมประกันชั้นหนึ่งนะครับผมเขาถอดออกทำสีนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ดูมุมตรงนี้นะครับ นี่ฮะ มุมตรงนี้ นะครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะฮะเนี่ยฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ตรงนี้มุมตรงนี้ไม่มีทำสีนะครับผม ตรงนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นรอยเชื่อมจากโรงงานนะฮะ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ไม่มีรอยทำสี สียังเป็นสีด้านๆนะฮะ เม็ดอาร์คนะครับมีครบนะฮะไม่มี ทำสีนะฮะ สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะฮะคันนี้พร้อมใช้เลยนะฮะ นะครับ ประตูนะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะด้านหลังนะครับผม นะครับก็ยังเป็นประตูเดิมโรงงานอยู่นะฮะ นี่นะครับใช้เล็บกดดูได้นะครับผมเป็นรอยเล็บเลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คก็เดิมนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ เดิมนะครับผม ฮะเป็นของเดิมโรงงานนะฮะประตูไม่เคยเปลี่ยนนะครับ นะครับเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับผมเดิมครบนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นแผ่นเพจนะครับผมนะฮะบอกรหัสรถนะฮะ แล้วก็หัวน็อตนะครับยังเดิมอยู่นะครับ ทุกจุดเลยนะฮะยังไม่มีแกะนะฮะประตูไม่มีเปลี่ยนนะครับผม มาดูภายในกันนะครับตัวนี้ จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับผมถุงลมนิรภัยนะฮะ ฝั่งคนขับก็มีตรงพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม นะแอร์แบบ manual นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว J นะครับผมตัว J จะเป็นกระจกแบบปรับมือนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับผมกุญแจรีโมท ออกศูนย์มาเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะฮะ มาดูเลขไมล์กันนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 138,986 กิโลนะครับผม สำหรับรถปี 2012 นะครับก็ถือว่า วิ่ง พอดีพอดีนะครับไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็เป็น เปิดฝาโปร่งหลังนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นะ ก็จะรีวิวแบบละเอียดละเอียดให้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับ นะฝั่งคนขับก็เป็นแบบกดแบบอัตโนมัตินะครับผม เนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับผมอันนี้นะฮะ เครื่องยนต์นะฮะผมได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยงามเลยนะครับผม เริ่มจากตรงนี้นะฮะหัวน็อตนะครับหัวน็อตยังเป็นหัวน็อตเดิมโรงงานอยู่นะฮะ เดิมๆนะครับไม่มีรอย ขยับนะครับผม เนี่ยหัวน็อต แก้มข้างนะครับผม เนี่ยฮะเดิมๆนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อนะครับซุ้มตรงนี้ไม่อักเดิมนะครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์ถือว่าสวยนะครับผม นะครับฝาโปร่งหน้าเดิมนะครับฝั่งนี้นะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับ นะฮะ คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับผมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ นะ เนี่ยฝาโปร่งหน้าเดิมนะครับมีปั๊มตาโตโยต้านะครับผมนะฮะ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องหมายมก.สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ฝาโปรงหน้ายังเดิมอยู่นะฮะไม่มีประวัติชนนะครับคันนี้ ด้านหน้าไม่มีประวัติชนนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะก็ผมก็ได้ชี้แจงในเรื่องของการดูรถเรียบร้อยนะครับผมรถคันนี้ก็ถือว่า สภาพสวยอยู่นะครับผมนะ สภาพ 90% นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมแต่ก็มีเก็บสีตามการใช้งานรอยขีดข่วนนะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับผมเพื่อให้รถมันดูดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vios นะ 1.5 รุ่น J Gear Auto ปี 2012 นะครับ นะสำหรับตัวนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทนะครับผม 200,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้เลยนะครับผมตัวนี้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ทำสัญญานะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ หวังว่าการดูรถนะครับก็จะไว้เป็นประโยชน์ให้กับ ลูกค้าทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ